สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ นราวิชญ์ วารีปาน วันนี้ผมจะมาหาเกมเล่นกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ นี่ครับเราจะมาลองเล่นเกมนี้กันนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ นี่ครับน่าเล่นมาก แต่พอเข้าไปไม่รู้จะตรงปกไหม นี่ครับ รอนะครับ ถ่ายมาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ก็ถ่ายไม่ได้ก็เลยต้องมาถ่ายคลิปนี้นะครับ ก็เลยต้องมาหาเกมโหลดกัน รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ นี่ครับ
คนล้วนๆที่ยืนอยู่ข้างหน้าเรานี้
เกมนี้มันอยู่นะครับ แต่ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย